สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมและก็ผู้ติดตามนะครับเนาะมาพอกันอีกแล้วครับผมในช่อง nutmini v2 ครับผม มื้อนี้ก็สิมีแอปดีๆเนาะครับมาแนะนำเนาะแอปหาเงิน เข้าธนาคารเนาะครับเนาะมื้อนี้สิ มีแอปมาแนะนำ คือนี่ครับแอปนี้เลยครับผม ช้างสมบัตินี่เนาะครับเนาะนี่ตัวนี้เนาะ ก่อนอื่นเลยนะครับกดเข้าไปปุ๊บนี่ของผม อันนี้ผมเฮ็ดไปแล้วเนาะครับเนาะไอ้ตัวนี้ ตอนนี้ผมกำลังถอนอยู่บ่รู้ว่ามันสิเงินสิเข้าบัญชีบ่แต่ว่าเห็นคนอื่นเห็นหลายคนนะที่เฮ็ดที่เขาเฮ็ดแล้วมันก็ เงินก็โอนเข้าให้นะครับผมแต่ว่าอันนี้ถอนขั้นต่ำคือ60 บาทเนาะครับเนาะนี่ มื้อเช้านี่ผมก็ได้ถอนไปแต่ว่าตอนนี้ยอดเงินผมเหลืออยู่6 บาทนี่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งประวัติการถอนเนาะครับเนาะ นี่ไอแอปนี้เราบ่จำเป็นต้องเติมเงินเนาะครับนี่ครับผมถอนไป60 บาท ถอนเงิน60 บาท ภาษีนี่คือ3 บาทครับผม เงินเขาสิโอนมาให้57 บาท ตอนนี้สถานะคือรอการตรวจสอบอยู่เนาะครับเนาะ ตรวจสอบการถอนเงินอยู่ครับมันยังบ่ทันสำเร็จเนาะครับเนาะ สิสำเร็จตอนใดอันนี้ผมก็บ่รู้คือกันครับผม นี่เวลาที่ผมถอนนะครับของ มื้อนี้ วันที่21เดือน12 2020เวลา 10:58 นี่ครับ ผมสั่งถอนไป เนี่ยครับคัน ผู้ใดเข้ามาใหม่เนาะครับ ก่อนที่ไปนี่นะครับเดี๋ยวผมมาบอกนี่ก่อนนี่วิธีการถอนนี่มันจะมีนี่ครับถอนเงิน กดเข้าไปนี่ครับนี่มันจะให้เฮาใส่บัญชีธนาคารตรงนี้นะครับเนาะเฮาก็ใส่ไป แล้ว เขาจะบอกว่าถอนเงินสดภาษี 5% นี่เนาะครับ ตรงนี้คือเฮาใส่จำนวนเงิน สมมุติ60 บาทแต่ว่าของผมเหลือตอนนี้คือ6 บาทมันบ่ได้เนาะครับเนาะนี่เขาจะบอกว่า จำนวนถอน ถึงขีดสูงสุดแล้ว มันก็ได้ถอนได้มื้อละเที่ยเนาะครับเนาะ ต้องรอ ให้เขาโอนเงินเข้ามาก่อน นี่เวลาในการถอนคือ 10 โมง 10 โมงถึง 1 ทุ่ม นี่เขาบอกว่าการถอนจะเสร็จสิ้นภายใน วันทำงาน2 วัน T+1 เนาะครับเนาะนี่ จำนวนครั้งถอนรายวัน นี่ คันผู้ใดอยากลองเรียนนี่ครับ คันกดเขาลิงก์ อยู่ใต้คลิปคันกดเขามาแล้วมันสิขึ้นมาหน้านี้ครับ นี่ แล้วให้ท่านผู้ชม กรอก ตัวนี้เป็นตัวรหัสเขาเนาะครับสิกรอกจังไดก็ได้ครับตั้งจังไดก็ได้เดี๋ยวผมสิตั้ง SDD 1234ตั้ง4ก็ได้ครับผมตอนนี้รหัสผ่าน A B C 1 2 3 A B C 1 2 3ตั้งตั้งไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าไอ้ตัวนี้จะเป็นรหัสเชิญของผมเนาะครับเนาะ มันนี้ให้เฮาเข้าไปนี่ครับ สีเหลืองนี่บัญชีธนาคารนี่กดเข้าไปเลยครับ นี่มันสิให้เฮากรอกไอ้ตัวนี้ คันเห็นว่าชัดเฮาก็สามารถกดจิ้มเปลี่ยนตรงนี้ได้เนี่ย คันว่าชัดอีกเฮาจิ้มเปลี่ยนเรื่อยๆได้ครับนี่จิ้มเอาจนกว่าเฮาสิแน่ใจนะครับเนาะ นี่แล้วเฮามากรอกตรงนี้ A P U N 2เนี่ยเด็กกดส่งไปครับ ปึ๊บ เขาจะบอกว่าการลงทะเบียนสำเร็จ ดาวน์โหลดแอปให้คุณแล้วโอเคเขากดแค่นี้ โอเคนะครับผมหลังจากที่เขา ที่แอปเขาดาวน์โหลดมาให้แล้วนะครับไอตัวที่เขาสมัครเมื่อกี้นี่ให้เขามากรอกตรงนี้ครับเข้าสู่ระบบนี่เนาะเปิดในแอปขึ้นมานี่เนาะ แล้วก็ผมก็ใส่รหัสของผมเนาะครับ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบ พอท่านผู้ชมเข้ามาแล้วมันสิขึ้นมาหน้าตาแบบนี้เนาะครับเนาะ แล้วให้เฮากดยกเลิกไปนี่ตัวนี้กดยกเลิกออกไปปุ๊บขึ้นเด้งขึ้นมาหน้านี้เฮากดกากบาทออกไปปุ๊บ แล้วที่นี่เฮามากดนี่ครับ สั่งซื้อนี่เนาะ แล้วมันจะให้เฮากดอีกแค่นึงปุ๊บ แล้วก็มันสิเด้งขึ้นมาให้เฮาใส่ชื่อใส่ที่อยู่ตรงนี้กรอกไปมั่วๆจังไดก็ได้ครับผม กรอกไปมั่วๆครับผมเขาบ่ส่งของมาให้เฮาดอก เบอร์ก็ใส่เบอร์มั่วๆไปที่อยู่ก็มั่วๆไป แล้วก็กดยืนยันไปครับผม กดอีกเทื่อนึง มันสิเด้งมาหน้านี้แล้วที่นี่ให้ท่านผู้ชมกดนี่ครับสั่งซื้อนี่ปุ๊บ ก็รอมันเนาะครับ กดส่งไปอีกเทื่อนึง ช่วงนี้ก็รอมันจักหน่อยนะครับเนาะนี่เห็นว่าครับเฮาก็สิได้2 บาท แล้วมันสามารถเฮ็ดได้23งาน เนาะครับเนาะ นี่เฮ็ดได้23งาน เดี๋ยวผมสิเฮ็ดจนกว่าสิเสร็จเนาะครับเนาะ ไปครับ เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวตัดไปตอนผมเฮ็ดแล้วเลยเนาะครับเนาะ เนาะครับหลังจากที่ผมเฮ็ดมาแล้วนะครับฮอด อันที่23แล้วครับอันสุดท้ายแล้วเนาะ บัดนี้ผมก็สิกดอีกเทื่อนึงปึ๊บ นี่เฮามีเวลาเฮ็ดแนวอื่นได้เนาะครับนี่ เฮากดแค่ค่อยกดส่งกดนี่เป็นการสั่งซื้อสินค้า ออนไลน์เนาะครับผมแต่ว่า มันก็ดีอย่างหนึ่งครับนี่เฮาบ่จำเป็นต้องไปเติมเงินเติมหยังก็ได้เราสามารถปั๊มเงิน เองก็ได้เนาะครับเนาะ นี่ครับพอเสร็จแล้วปึ๊บ ครบแล้ว23นี่เฮาสิได้มา46บาทเนาะครับเนาะนี่จำนวนเงินคือ46บาท เฮากดสั่งซื้ออีกเทื่อนึง มันสิแจ้งขึ้นมาจังซี่ มันต้องเติมเป็น VIP เนาะครับแต่ว่าเฮาบ่ต้องเติมเฮ็ดคืออย่างผมเฮ็ดครับ เฮามาเนี่ย ให้ครับให้ท่านผู้ชมกดกลับไปก่อนนะนี่ ลองเบิ่งคันกดถอนปึ๊บเนี่ย ให้กรอกบัญชีให้เรียบร้อยเนาะครับเนาะนี่ ตรงนี้ ให้เฮาไปเพิ่มบัญชีนี่ครับ นี่เนาะนี่ตรงนี้เนาะตรงเพิ่มบัญชีเนาะกดเพิ่มไป ตัวนี้ก็เป็นบัญชีผม อันนี้คือ ผมใส่ไปแล้วเนาะครับอีกอันนึงเนาะผมใส่ไปแล้วเนาะคันผู้ใดท่านผู้ชม ยังบ่ทันได้เคยเฮ็ดเนาะก็ใส่เลขบัญชีอันนี้ เลขบัญชีแล้วก็ชื่อ ก็ใส่ประมาณนี้เนาะแล้วเฮากดบันทึกเลยเนาะครับ แต่ว่าอันนี้ของผมใส่บ่ได้อีกแล้วเพราะว่าผมเคยใส่ไปแล้วเนาะครับ ทีนี้กดกลับไปนี่ปึ๊บ แล้วมันถอนนี่กดจำนวนเงินนี่ ลองเบิ่ง46เอามันให้ใส่บัญชีก่อนครับ คันผู้ใดใส่แล้วมันสิขึ้นมา ต้องถอนขั้นต่ำ60บาทเนาะครับผม ตอนนี้เขามี46บาทเสียจังใดสิได้60ก็เฮ็ดคือเก่าครับนี่มากดเชิญนี่ กดเชิญนี่ปึ๊บ แชร์ลิงก์ ลิงก์ตัวนี้เนี่ยเขาแชร์ไป เฟซเจ้าของอะไรครับเฟซสำรองเนาะครับหรือว่าสิคัดลอกไป ส่งในไลน์ก็ได้ คัดลอกลิงก์ไปในไลน์ในหยังก็ได้ เดี๋ยวผมสิ ส่งให้เจ้าของ อยู่ไสเนาะเนี่ย เดี๋ยวผมสิส่งนี่ นี่ส่งไปแล้ว แล้วที่นี่เฮ็ดจั่งใดบัดนี้แล้ว แต่ว่าท่านผู้ชมต้องจำรหัสตัวนี้ให้มันได้เนาะครับเนาะนี่รหัสที่สมัครมาใหม่นี่ จำแล้วแล้วเราก็ไป ออกจากนั้นนี่ ออกจากระบบไปเลย แล้วที่นี่ ให้ท่านผู้ชมไปเข้าไอ้ลิงก์ของหันนี่เนาะ เสร็จละอยู่เสร็จละ ลิงก์ที่ส่งมานี่คือนี่ เดี๋ยวอันนี้ผมกดออกไปก่อนนี่ลิงก์ที่ผมส่งมาหันคือลิงก์นี่เนาะครับเนาะ กดเข้าไปปุ๊บ แล้วเนี่ยเห็นว่าครับมันสิขึ้นเป็นรหัส คือรหัสเชิญของท่านผู้ชมเองของเฮาเองนะครับ เฮาบ่จำเป็นต้องไปเชิญคนอื่นหรือเชิญนี่มาก็ได้เนาะเฮาเฮ็ดเชิญของเจ้าของเองแต่ผมบ่แน่ใจว่า โทรศัพท์เครื่องหนึ่งมันเฮ็ดได้จักรอบนะแต่ว่าผมก็เฮ็ดประมาณ3รอบ4รอบนะเนี่ยเดี๋ยวเฮามากรอกอีกคือเก่ากรอก ตั้งรหัส ตั้งเป็น ชื่อเข้าระบบนะครับชื่อเข้าระบบตั้งได้ก็ได้แล้วก็รหัสผ่าน2อัน แล้วกด บัญชีธนาคารเนี่ยมันก็ให้เฮาเฮ็ดคือเก่านะครับ แล้วทีนี้เดี๋ยวผมขอไปเข้าเบิ่งอันแรกอันที่ผม เฮ็ดไว้แล้วที่ผมเฮ็ดว่าหั่นนี่เนาะอันนี้คือเฮ็ดว่าหั่นนี่แต่ว่าผมสิเข้าอันที่ผมเฮ็ดไว้แล้ว อันแรกที่ผมอันที่ถอนเงินน่ะนะเนาะครับเนาะ นี่ครับ ผมเข้าอันแรกแล้วมาแล้วนะครับเนาะอันที่ผมมากดถอนเงินนะครับไปเบิ่งยอดเงินมันสิเพิ่มจักบาทเนาะครับ ตัวนี้กดยกเลิกไปก่อน กดกาไป นี่ครับเห็นบ่ครับ ยอดเงินเพิ่มขึ้นมาเป็น22 บาท แล้วไปเบิ่งอยู่นี่ เป็น12 บาทตอนแรกมี6 บาทเห็นบ่ครับ มันได้มาอีก5 บาท6 บาทเนี่ย เป็น12 บาทแล้ว เฮาสะสมไปจนครบ60 บาทเฮาก็ถอนได้อีกรอบหนึ่งนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ผมก็รอตัวนี้ถอนก่อน นี่ครับนี่รอตัวนี้ถอนอยู่นะครับเนาะว่ามันสิ ถอนได้จักบาทว่ามันสิเข้าธนาคารตอนไหนเดี๋ยวผมสิมาอัปเดตอีกเที่ยหนึ่งเนาะครับเนาะนี่ผมถอนไป60 บาทแล้ว นะผมก็เฮ็ดจังซี่แหละครับ ให้ท่านผู้ชมไปเฮ็ดแบบผมเฮ็ดเนี่ย เฮากดเนี่ยกดเชิญ เนี่ยเฮาก็ส่งไป ในเฟซหรือ ใน LINE ก็ได้นะครับ เพื่อที่สิเอาลิงก์เนาะเอาลิงก์ที่เฮาส่งไปแล้วเฮาก็กดเข้ามา มาสมัครใหม่แล้วมาปั๊มของเจ้าของ พอมันครบยอดเงินรวมมันครบ60เห็นไหม ตอนนี้ของผม ยอดรวมของผมคือ70ผมถอนออกไปแล้ว60ก็ที่เหลืออยู่12 บาท เฮาเฮ็ดแค่นี่ประมาณรอบ2รอบเฮ็ดแป๊บเดียวครับเนี่ยสั่งซื้อสินค้าอิหยังเนี่ย มันก็สามารถถอนเงินได้ถอนเงินเข้าบัญชีได้นะครับผม สำหรับกันผู้ใดอยากเล่นก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปกดเข้ามาเลยครับผม คันผมได้หลายเนาะครับผมคันยอดเงินได้หลายตัวนี้ คันผมถอนได้หลายก็เดี๋ยวผมสิไปแจกท่านผู้ชมคือเก่าเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็มาฝากไว้แค่นี้นะครับมาแนะนำ แอปตัวนี้ครับ นี่ช้างสมบัติเนาะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปเนาะครับเนี่ย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเนี่ย จังใดก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม สำหรับมื้อนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ